ตัวเสร็จแล้วน่ารัก
ปาดพี่น้อง
แค่แอคต่อยกล้องอย่างนี้เสร็จปุ๊บดึงออกมาใช่ป่ะสาม
กินยังล่ะบัดนี้
ตอนนี้เหลือเทปสุดท้ายแล้วทุกคน
กินมือ
ปืด บ่กิน
ลืมตามไปดูที่ช่อง
บ่กิน
ตอนนี้พี่
ขนมปังเก็ดเขาเจ้าเลย
บอกเลยไอ้บาสแพ้แน่นอน
แกกินแต่กุ้งหมด
ขิมเห็นคลิปนี้ยัง
ปาดกินซอส
เห็นไม้บอกว่าถ้าดึงลิ้นชักแล้วพี่ยักษ์จะตื่นลองคิดว่าพี่ยักษ์จะตื่นจริงไหมแต่ว่าพอเราขึ้นมามองจากด้านบนเรากลายเป็นมดเลยอ่ะทุกคนทุกอย่างดูเล็กไปหมดเลยจะเริ่มดึงลิ้นชักแล้วนะดึงยังไงพี่ยักษ์ก็ไม่ตื่นนะลองเปลี่ยนมาหมุนหีบสมบัติแทนแล้วกันพี่ยักษ์จะตื่นหมุนไปหมุนมาหมุนจนท้อพี่ยักษ์ยังไงก็ไม่ตื่นนะทุกคนแบบนี้น้องๆเข้าบ้านยักษ์ยังไงก็ไม่ต้องกลัวพี่ยักษ์แล้วเพราะพี่ยักษ์น่าจะหลับยาวๆเลยแต่ก่อนจะไปจุด
อืม ปาดแกกินกุ้งหมดเลย อันนี้บ่กินครับผม แป้งทอดนี่แหม คือเก่งแต่ว่า กินซอสเลียนอีกบ่เนี่ย ซอสมะเขือเทศพี่น้อง กินน้ำอยู่บ่ ไปเข้าบ้านไป
บอกว่าข้างหัวเตียงพี่ยักษ์คือเย็นมากดู slipper พี่ยักษ์สิทุกคนแทบจะเท่าตัวเราอยู่แล้วอะแล้วนี่คือกระบองอะไรเนี่ยใหญ่มากส่วนไข่ไก่พี่ยักษ์คือใหญ่สุดๆไปเลยงั้นก็ขอปลอมตัวเป็นพ่อไก่หน่อยแล้วกันไปแล้วนะพี่กลายเป็นขยะของพี่ยักษ์ไปแล้ว
แม่ซื้อให้ ตั้งมาหาอัน แกกินแต่อันนี้ครับ แกกินแต่ใส่ในมัน แกกินแต่เนื้อแหม แกกินตัวกุ้งแหม กุ้งป๊อบบ่เขาเอิ้น
เห็นไม้บอกว่าถ้าดึงลิ้นชักแล้วพี่ยักษ์จะตื่นลองคิดว่าพี่ยักษ์จะตื่นจริงไหมแต่ว่าพอเราขึ้นมามองจากด้านบนเรากลายเป็นมดเลยอ่ะทุกคนทุกอย่างดูเล็กไปหมดเลย
เกี่ยงตับ แล้วก็กินซอสเลนมัน อืม หาหน่อยว้าย
ดึงลิ้นชักแล้วนะยังไงพี่ยักษ์ก็ไม่ตื่นนะลองเปลี่ยนมาหมุนหีบสมบัติแทนแล้วกันพี่ยักษ์จะตื่นหมุนไปหมุนมาหมุนจนท้อพี่ยักษ์ยังไงก็ไม่ตื่นนะทุกคนแบบนี้น้องๆเข้าบ้านยักษ์ยังไงก็ไม่ต้องกลัวพี่ยักษ์แล้วเพราะพี่ยักษ์น่าจะหลับยาวๆเลยก่อนจะไปจุดอื่นบอกว่า
ปะคักแล้วบัดนี้ <laughs> เสียบคักซอสมะเขือเทศ เนี่ยมัก หมดแล้ว เพิ่นมักซอสมะเขือเทศ กินเป็นเจ้าน้อยๆพุ่น นี่นี่อย่าเฮ็ดจังซั่นเด้อหานิ้วเลยแม่
เตียงพี่ยักษ์คือเย็นมากดู slipper พี่ยักษ์ดิทุกคน
เคล็ดลับการหมักไก่นะครับแพรวาก็ปรุง ปรุงเครื่อง มีกระเทียม รากผักชี พริกไทย แล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะ ตัวไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ซอสหอย ซอสปรุงรส น้ำตาลปรี๊บพวกนี้นะครับผม เอารสชาติของสูตรตัวเองเลยนะครับ
อืม สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง
สูตรใครสูตรมัน สูตรแพรวาเอง
นี่ให้น้ำนี่มันละลาย
อืมให้น้ำ
ให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน
ครับผม แพรวาจะเอาลงหมักไว้ ทั้งเนื้อทั้งตูดทั้งโครงจะเอาลงหมักไว้ก่อนจังสิ เสียบใหม่ที่หลังเนาะครับผมให้มันเข้าเนื้อหมักไว้สัก เอ่อ เติบหนึ่งก่อน จังสิมาเสียบใหม่ครับผม อันนี้เขายังบ่ทันผสมสีเด้พี่น้องอันนี้คือสีเครื่องปรุงซื่อ มือขยี้ขยี้ขยี้ครับผม ละลายละลายให้มันเข้ากัน
เห็นบ่มันยังเป็นเม็ดอยู่
ครับ มือก็แตะๆชิมดูว่าได้รสชาติที่ต้องการหรือไม่ จากนั้นเราก็ใส่สีผสมอาหารนะครับ สีผสมอาหาร ยี่ห้ออะไรก็หาซื้อ พี่ๆก็หาซื้อเป็นสีแดงใช่ไหมแม่
ห่าลางคนก็อยากใส่ผงขมิ้นก็ใส่ผงขมิ้นนำได้เด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ ครับ บางท่านใส่ผงขมิ้นก็ได้ แล้วแต่เนาะแล้วแต่สูตรใครสูตรมัน อันนี้แพรวาใส่ไป ตามปริมาณของไก่ที่เราจะหมักนะครับ แล้วเราก็มาตีให้มันคน คนให้มันเข้ากัน ดูสี
ตีให้สีมันแตกเด้อพี่น้อง
อืม ตี
แต่มันจะเป็นก้อน
ครับ ตีเห็นไหมสีมันก็เริ่มสวยแล้ว เห็นไหมถ่ายไกลๆให้ดูเลยพอเสร็จเราก็เอาหนังกับตูดลงก่อนครับผมเนื้อโครงหยิบใส่เลยจ้าอะไร แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ คลุกเคล้าเข้าไป
มา
เออที่เข้าไปเข้าเข้าไปก่อน
มา มา พ่อหน่อยพ่อหน่อยก็เรียกเขาเข้าไป มา
เข้าคอกไป
มา
สีสัน
มา
นี่ครับเริ่มสวยงามแล้ว
มา
แล้วก็หมักทิ้งไว้
มา
คนให้มันเข้าเนื้อเด้อพี่น้อง
มา
เออ
คนให้มันเข้าเนื้อเข้า
พ่อหน่อยพ่อหน่อยก็บอกว่า
ถึงพริกถึงขิงมัน
พ่อหน่อย พ่อหน่อย
จ๋า
พ่อหน่อยก็บอกว่า เขาก็
ไปเข้าคอกไปลูกไป เข้าคอกนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเสียบไม้กัน หมักไว้ สัก ชั่วโมงหนึ่ง นี่มันเริ่มสีสันเริ่มสวยงามแล้ว น่ากินนะพี่น้อง ถ้าใครชอบกินดิบก็กินได้เลยนะครับ ใช่ไหมแม่
อู้
<laughs>
กินดีเนาะ
ฮะ
ใครไปกินดี
เอาก็เผื่อมีคนชอบกินดิบ <laughs> สีสันสีสันพ่อว่ามันน่ากินมากเลยนะ
บ่แม่น บ่แม่นเนื้อบ่แม่นหมูเนาะ
เอา พ่อว่าน่ากินมากเลยนะ ก็ถ่ายรูปนิ่งหน่อยแม่ แม่
เออตายเลย
หันหน้ามันดิ หันหน้ามันหน่อยหน้าขาวๆ <laughs> หันหน้าเดียวกดไปด้านกดกล่องใจ โอเคพี่น้อง กะประมาณนี้ครับผม พี่น้องก็ อยากไป
โคเล่ให้มันเข้ากันเด้อพี่น้อง
โคเล่มันเข้ากันกับประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวซ้ายเขา เขา <laughs> ที่ไหน สวัสดีครับ